โฟมเด้งดีมากเลยเพื่อนๆ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I Blame you, lover. I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Run and Camping นะครับผม ก็วันนี้มีโอกาสได้เอารองเท้ารุ่น Suno C2 นะ ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางค่าย Cheetah ออกมา test วิ่งนะครับผม <laughs> เดี๋ยวขอทดสอบก่อนเนาะน่าจะประมาณสัปดาห์หน้า เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าตัวรองเท้าเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวขอ test ก่อนเพราะว่าช่วงนี้ผมเก็บระยะ100 วันพันโลพอดีนะครับผมก็จะใส่วิ่งวิ่งเดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดินนี่แหละเหมือนเดิมปกตินะครับ แต่ว่าขอทดสอบสัก100 กิโลก่อน อาจจะใช้เวลา 3-4 วันประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม <laughs> แดดร้อนมากเพื่อนๆวันนี้ สุดยอดเลย ดูแดดไปก่อนไปต่อโฟมเด้งดีมากเลยเพื่อนๆ ตัวนี้ปรับโฟมมาดีนะดีกว่ารุ่นแรกเยอะเลย เพราะรุ่นแรกมันนุ่มเกินไปครับผม มันเหมาะกับวิ่งช้าๆ ยาวๆ ไปเรื่อยๆ เนาะ แต่อันนี้นี่แบบวิ่งสบายๆ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเพจ6เพจ6ครึ่งครับผมไปเรื่อยๆ ประมาณเพจ6:30นะครับ ตอนนี้ 6:30 6:20ประมาณนี้ แต่แดดอย่างร้อนเลยร้อนมากวันนี้ครับ มือดำไปหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ เที่ยงแล้วนะเพื่อนๆ ก็ ทำไมผมถึงต้องออกมาทดสอบเวลานี้ด้วยใช่ไหม เพราะว่า โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย รองเท้านะครับ เวลาเราวิ่งกลางแดดร้อนๆน่ะ ตัวโฟมอ่ะ มันมีความร้อนสะสมแล้วมันจะทำให้แบบ ตัวรองเท้ามันนุ่มขึ้นครับผม นั่นแหละ ผมก็เลยอยากลองดูว่าถ้าเกิดว่าเรามาวิ่งตอนกลางวันนะอุณหภูมิร้อนๆจัดๆเนี่ย คือตัวโฟมรองเท้า มันจะย้วยไหมอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อการทดสอบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Run and Camping ครับผม แล้วก็ นี่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรองเท้าแตะ Cheetah รุ่น Suno C2 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของค่าย Cheetah เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคุณเด่นด้วยที่ส่งรองเท้ามาให้ผมทดสอบนะครับผม ก็ รุ่นแรกเราเคยทดสอบกันไปแล้วนะครับผมก็ตัวนี้เป็นโฟมตัวใหม่นะครับ เป็น Super C Foam นะครับผม น้ำหนักจะเบาขึ้น 10% นะครับผมลองชั่งดูนะครับ ก็คือรองเท้านี้เป็นเบอร์ 27 นะครับ เป็นเบอร์ 41 42 นะ 27 เซนนะครับ คือผมลองชั่งดู ข้างเดียวเนาะพร้อมสายรัดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 168.1 กรัม นะครับ ถือว่าเบามากนะ เวลาเราใส่วิ่งก็คือไม่ได้เป็นภาระเลยใส่สบายมากครับผม ก็ ตัวนี้ อย่างที่บอกกันแหละทำโฟมมาได้แน่นขึ้น แล้วก็ นุ่มเด้ง support เท้าดีมากๆนะครับผม ก็ เพื่อนๆที่จะเอาไปใส่วิ่งก็ใส่วิ่งได้ หรือว่าจะเอาไป ใส่แบบเดินทำงานหรือว่าใส่ยืน คือคนที่เอาไว้ใส่ recovery อะไรพวกนี้ก็คือได้หมดนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่วิ่งได้ใส่ทำได้ใส่ทำงานได้สบายๆแหละ แต่ว่าสีก็เลือกเอาตามไอ้นี่เอาแล้วกันสีที่มันสุภาพหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตามนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์กันดีกว่า รูปลักษณ์ของตัวรองเท้านะครับผม ตอนนี้จัดรายการโปรโมชั่นอยู่นะ 760 บาทนะครับผม ตัวนี้จะออกมา3สีจะมีสีเขียวขี้ม้าที่ผมถืออยู่นี้นะครับ แล้วก็มีสีครีม แล้วก็สีดำนะครับผม ก็ลองเข้าไปดูกันเนาะในเพจของชีต้านะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะ รีบไปถล่มกันได้เลยนะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ ของตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ว่า ทำออกมาแล้วมันเป็นลักษณะยังไงเนาะก็จะสังเกตได้ก็คือ ด้านใน นะครับที่เป็นตัว insole เลยนะครับผมก็จะมีโลโก้ Cheetah เหมือนเดิมนะครับจริงๆแล้วมันเป็นโมนเดิมอะเนาะก็คือลักษณะรองเท้าก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ออกแบบมาก็คือจะเป็นลายเส้นนะครับเพื่อยึดเกาะเท้าเรากับตัว ผิวสัมผัสพื้นของตัวรองเท้านะครับผมแล้วก็ หูคีบก็ยังเป็นตัวเดิมก็คือเรียวเหมือนเดิมนะครับผมใส่สบายเท้ามากเพราะว่า ง่ามตรงนิ้วเท้าเรามันจะไม่ค่อยเจ็บนะเวลาเราใส่วิ่งยาวๆจริงๆนะครับผมก็ถ้าในอนาคต ไปปรับให้ตัว Ultra Running ให้มันเล็กลงอีกนิดนึงเนี่ย อันนี้ก็จะดีมากเลยนะครับผม สังเกตนะครับรุ่นนี้ก็คือหน้ารองเท้าก็ยังเชิดเหมือนเดิมปกตินะครับผม ด้านข้างก็จะเห็นเป็นลายครับผมซูโน่มันแปลว่าพระอาทิตย์เนาะนั่นแหละก็จะเป็นเส้นสายของแสงของแสงอาทิตย์ของอะไรเงี้ยครับก็คือจะเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็ พื้น เห็นไหมครับจะเป็นลายรังผึ้งด้านข้างนะครับเพื่อป้องกันการลื่นนะครับแล้วก็ด้านในจะเป็นคลื่นนะครับผมคือตัว ชีต้า รุ่นนี้ก็คือ ผมทดสอบนะ จริงๆผมได้รองเท้ามา ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วแหละก็คือผมเริ่มทดสอบตัวรองเท้าเนี้ย ตั้งแต่วันที่5 5 6 7 8นะครับก็คือ ผมทดสอบอยู่4วันนะ4วันก็คือช่วงนี้ผมเก็บรายการ เก็บระยะรายการ100วันพันโลพอดีไงนั่นแหละก็เลยวิ่งเฉลี่ย วันละ30นะครับ วันละ30กิโลก็คือแบ่งวิ่งเป็นตอนกลางวัน15กิโลกลางคืน15กิโลนะครับผม ซึ่งผมทดสอบเนี่ยก็คือเราจะวิ่งกลางวันก็คือวิ่งแบบเหมือนกับเราซ้อมแดดเลยเพราะว่าสวนอยู่ที่บ้านมันไม่ค่อยมีต้นไม้เนาะนั่นแหละ ทำไมถึงต้องแบ่งวิ่งเป็นกลางวันเพราะว่าเวลาเราวิ่งกลางวันเนี่ย แดดมันจะร้อนนะครับพอแดดร้อนแล้ว ตัวยางหรือว่าตัวโฟมของรองเท้าเนี่ย พอมันโดนความร้อนมากๆเป็นมากๆเนี่ยมันจะทำให้รองเท้ามันยวบมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละก็เลยต้องทดสอบแบบนี้อีกอย่างก็คือ เราวิ่งแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็วิ่งกลางคืน อีกเซตหนึ่งก็คือ15กิโลนะครับผมนั่นแหละผมวิ่ง คือ4วันเนี้ยที่ผมทดสอบมานี่ก็คือระยะทางอยู่ที่110ประมาณ114กิโลประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีเมื่อวานนี้ที่ผมไม่ได้ไปวิ่งกลางคืนนะครับผม ก็คืออาจจะวิ่ง30วันไอ้30กิโล3วันแล้วก็วิ่งกลางวันอีก17กิโลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนั่นแหละ ทั้งหมดมันเบ็ดเสร็จ4วันที่ทดสอบนี่ก็คือจะอยู่ที่ 114 กิโลครับผม ซึ่งมันเพียงพอแล้วแหละที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่าลักษณะรองเท้ามันเป็นยังไงเนาะ ตัว Super C Foam ตัวนี้นะครับ ก็คือปรับมาให้น้ำหนักมันเบาขึ้น 10% นะที่ทางคุณเด่นแจ้งข้อมูลมานะครับผมสังเกตได้นะครับว่าโฟมมันจะ แน่นขึ้นนะครับแน่นขึ้นแล้วก็เด้งขึ้นครับผมอันนี้สัมผัสได้จากครั้งแรกเลยที่ใส่เลยนะครับก็คือเราใส่พอสวมปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าโฟมมันเด้งขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะแล้วก็ ส่วนที่2ก็คือตัวสายรัดตัวนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่ามันกระชับขึ้น รุ่นแรกกับสายมันจะนิ่มนะครับสายมันจะนิ่ม สายตัวนี้มันจะนิ่มนะครับแล้วก็มันเวลาเราวิ่งจริงๆแล้วมันทำให้แบบว่า เหมือนกับ มันออกจะหลวมไปนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือกระชับขึ้นจริงครับก็คือมันจะรัดหลังเท้าเราได้แน่นขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าเท้าก็ยังกว้างเหมือนเดิมนะนิ้วเราจะไม่โผล่ออกมาด้านนอกเลยนะครับตัวนี้ก็คือใส่วิ่ง คือตัวโฟมรุ่นใหม่ตัวนี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของการอัดเม็ดสีเข้าไปด้วยแหละนั่นแหละทำให้ตัวสีเขียวขี้ม้าตัวนี้มันแน่นขึ้นนะครับ โฟมจะแน่นขึ้นครับผมตัวสีครีมกับตัวสีดำนี่ก็คือจะนิ่มกว่าตัวนี้นิดนึงนะแต่ว่าไม่มากนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นเพราะว่าเม็ดสีนี่แหละในการอัดเข้าไปนะครับมันก็เลยทำให้มันจะเด้งขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆจะเอาแบบเอาไปวิ่งจ๋าเลยอ่ะก็คือผมแนะนำให้ใช้เป็นสีเขียวนะครับส่วน2สีนั้นก็ มันจะนุ่มกว่านิดนึงก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหนแต่ว่ามันไม่ต่างกันมากครับนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ รองเท้าตัว รุ่นนี้ที่เป็นสีเขียวนะครับผมมีความรู้สึกว่าตัวรองเท้ามันจะใหญ่ขึ้น ประมาณ 0.5 เป็นสีเดียวนะอีก2สีปกตินะครับ ที่ผมได้มานะเพราะว่าผมลองเอาเทียบดูแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นจริงๆ <laughs> นั่นแหละเวลาใครจะเลือกซื้อก็วัดขนาดเท้าจริงแล้วก็ ต้องหักออกด้วยนะ 0.5 นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบรองเท้าใหญ่ๆเหมือนผมอย่างเงี้ยเพราะผมไม่ได้เป็นคนที่แบบสายวิ่งเร็วไง ผมเป็นสายวิ่งแบบวิ่งยาวๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละผมก็จะชอบรองเท้าใหญ่ๆหน่อยนึง ผมก็เลยปกติเท้าผมมันจะ 25.5 เซนนะเท้าจริงนะความยาวแต่ว่าผมใส่รองเท้า27นะครับ เพราะว่า หนึ่งเราไม่ได้เป็นคนที่วิ่งทำความเร็ว เราเป็นคนที่แบบชอบวิ่งแบบระยะยาววิ่งแบบอันต้า100 โลอย่างเงี้ยครับก็คือผมจะชอบวิ่งแบบนั้นมากกว่าไปเรื่อยๆเพจ7 8 6 7 8อย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆแล้วพอเวลาเราวิ่งไกลๆแล้วเท้าเรามันขยาย พอเท้ามันขยายอ่ะเราใส่รองเท้าตรงเบอร์มันจะทำให้มันเจ็บนะครับ ต้องแบบมีพื้นที่เผื่อแบบเวลาเราถอยเท้าหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าเนาะที่ผมใช้รองเท้าอยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็ เราทดสอบมาเนี่ย ที่ผมทดสอบมานะก็คือ ผมจะวิ่งตั้งแต่ pace ประมาณ pace 4.5แต่ว่าเราไม่ได้วิ่งยาวนะเราวิ่งแค่400เมตรอย่างเงี้ยครับ pace 4.5 pace 5 pace 5.5 pace 6 pace 7 pace 8นะครับผมผมจะวิ่งแบบนี้เลยก็คือทดสอบดูนะครับ คือรองเท้ามัน support ได้สบายสบายครับพื้นนี่เกาะถนนหนึบมากนะครับยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งมีแรงส่งแบบ ชัดเจนเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะโฟมตัวนี้แน่นแน่นมากกว่ารุ่นแรกเยอะเลยนะครับผม ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ รองเท้าที่เป็นรองเท้าแบบสายวิ่ง จ๋าๆก็ ผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวสีเขียวนะครับผม แต่ถ้าชอบนุ่มหน่อยก็เป็นสีครีมกับสีดำนะครับผมเพราะว่าไซส์ตัวไซส์ก็สามารถวัดเท้าไปเทียบได้เลยครับนะครับผมแต่ตัวนี้ก็น่าจะต้องหักออก 0.5 นะครับผมเพราะว่า รู้สึกว่ารองเท้าสีนี้มันจะใหญ่กว่ารุ่นเก่าเนาะ ที่เป็นตัวแรกนะซูโน่รุ่นแรกอะครับผม ก็ ถ้า เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมหน่อยแล้วกันเนาะ ครับผมแล้วเดี๋ยว โอกาสต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้อีกจะดูรุ่นไหนนะครับผม นั่นแหละ อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือ รุ่นนี้ ตอนนี้มันจัดรายการโปรโมชั่นอยู่นะ760 บาทรีบๆไปสั่งกันนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า